สบายดีป้าดุน
สบายดีพี่น้องห้ามกินยังนะ
ก้อย
โอ้พาเหรียญมากล้วยป้าเด้อไปเลยแล้วบ่มีซื้อ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด มันบ่งาม
บ่ต้องถามหาประเทศมันแค่ประเทศเสียน่ะ
บัดเมื่อนี่แล้วมันสิเทน
ไปถามหาสิไปนอนทึ่ง
เทนแทนเทนแทน ป้าไปโรงเรียนจ้ะ
สิไปนอนเฮือน ยังไม่ได้สิไปนอนทึ่งดีกว่าปะ
อย่าเฮ็ดลูกมันบ่งามลูก อย่าขี้ดื้อหลาย คานลาน
พูด
นี่อย่าเฮ็ดลูก
โอเพลงก็เฮ็ด
เฮ้ย
บ่บ่บ่
ได้บ่ได้บ่ได้
กาฬสินธุ์น่ะสิเฮ็ดอัน
เมนูก้อยหนัง
ต่อยหนัง
ป้าลุงเอ้ยสบายดีพี่น้องบ่เคยจักเทื่อ
อัน
เฮาก็มาขูดเลยเฮาก็มา
ป้าพะจิน
อย่าทำอย่า
เผาไฟเฮาจังสิไปแช่น้ำเกลือ
ล่าสุด อีผู้กินกล้วย
ไปดูมาอีกแล้ว
จัก บ่ได้กินข้าวแลงดอกมัน
แช่เกลือก็สิใช้เวลาประมาณ2นาที แต่ก็สิ
อย่าไปใกล้เตาเลยลูก
ก้อยโลดอันจี้เนี่ยใช้ว่าให้มันสุกเนาะ
อุ้มมันนี่เฮ้ย
โอ้แนวไหน
ก็อุ้มเบื้องหนึ่ง
โอ้ย
เจ้าขูดเลยเจ้าขูดแล้วแหละแต่ว่า
เออ
เออแซ่ลง ไม่ได้สิซอยให้ดอก
ให้มันสุกก่อนเห็นว่าก็ได้
อันนี้ของเดือนธันวาใช่ไหม
โอ้ย ให้แม่ตุ้มให้แม่ตุ้มนะแม่สิให้แล้วนะ
มาตุ้มมาหล่ะตุ้มมา ตุ้มตุ้มตุ้มมาห้ามสบายดีแล้ว ห้ามสบายดีปะลุงนะเมื่อวานปะลุงว่าห้ามนะ ตอนแม่ใครไปกระป๋องหาบักห้ามหันไปสบายดีปะลุง แม่นอะไรบ่ แม่นอะไรบ่
บ่ได้อันเฮ็ดหมดดอกยังอีสี่ห้าเศษนี่สิขี้ โอ้บ่
โอ้ขอจี้ให้ในนังนะ
นี่เด้ จี้อยู่นี่
ดูสิแม่มัน โอ้สิได้
บ่ค่อยเฮ็ดจักเทื่อ ก้อยหนัง แต่เขาแช่เขาเจ้าสิแช่เกลือไว้เฮิงเติบอยู่เด้อ แต่เฮานี่บ่เฮิง ให้มันเย็นก่อนลูก ให้มันเย็นก่อน
ขอบคุณ
แช่เกลือก่อนพี่น้องแช่น้ำเกลือ แต่มันก็สิบ่
รับตารับตามันสิพ่องตา
มันสิบ่อ่อนย้อนดอก ยันที่ยำบ่ขาดอยู่เด้อ
เดือนธันวาถูกยายแต่ปลาร้ามันไม่ถูก
เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดบ่ถูกสูตร
โต๊ะเขาไม่แก้มยอดมันจะไม่ได้
จำบ่ได้ตอนนั้นสาวจอยเฮ็ดให้เบิ่งมันก็จำบ่ได้
จะมาข้างหลังได้ยังไงเนี่ยมัน1 ธันวา2,000
ไปบีบกินเองโลดไป
ของน้องน้ำมัน คุณยายเข้าใจไหม
โอ้
ของเดือนธันวาน่ะของน้องน้ำมัน 2,215 บาทถูกไหม
สิได้ขึ้นคน เฮ็ดมันก็บ่เป็น
เออพอทีนี้พอมาเดือนธันวา
เฮ็ดหยังก็บ่พอแล้ว
พอมาเดือนมกรามันจะมา2,215 บาทได้ยังไงมันเพิ่มมาตั้ง320
นอนลูก ไปนอนเนาะ
ไม่ใช
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
่เนี่ย ของเดือนของธันวาถูกไหมเนี่ย
บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นตากินหรือบ่
ที่ยายส่งให้หนูเนี่ยถูกไหม
จี้ในเพาะนังนะ
นี่เด้นี่มาโลดแล้ว เอาตัวผู้พอจีนะมันก็สุกเลย
2,215 บาท
มาสิปานให้นี่
ไม่ใช่บอก
มันสิไปหาจีหยังอีก ตัวนี้ไปล่าง ตัวนี้ไปซอย มา มันสุกแล้วนี่เอาตัวสุกโลด เอาแบบยาวๆโลดเนาะเฮ้ย
1,900 แล้วมันที่ไม่ยอดข้างหลังมันเขียนมาทำไมเนี่ย 2,215 บาทเนี่ย
ให้หมอกิน ถือซื่อๆ ป้าตุ๊ กินบ่ได้ดอกบ่ว่าแต่ผู้น้อย ใหญ่ก็คือกัน
ค่ะ
เอา อะไรไหม กินก่อน
บอกมกราสองสองไอ้ของน้ำมันเออดูก่อน เออ1,900เลยนะหนึ่งนะ
ลองอีกสักหน่อย
เอา
มาให้พ่อให้แม่ ชุบอันนั้นแล้วก่อนของพ่อน้ำหลัง
1955
เอา
3 20แล้ว
กินรถ
155
เห็นแต่ขางบ่
ตอน นั้นอะไรยะ
1955 1,955 บวก 320ถ้าบวก320มันต้อง 2,275
ก็ต้องไปล้างน้ำอีกชั้นจะมาเค็ม
ไม่ถูกเหมือนเดิม
กินได้ง่ายอ่อนดี
ถ้าบวก
เปลี่ยนกันเฮ็ดพี่น้อง
1,955 บวก320
น้องสดลา
มันต้อง2,075เนี่ย2,275ลูกยาย
ซุปดอกสังใส่ปลาทูแล้วก่อน
อันนี้ไม่ถูก
จังสิเป็นเมนูเคยหลาเนาะ ขันก้อยเขาเจ้าต้องใส่นี่พี่น้องนี่ มะเฟืองเพิ่นว่าใส่มะเฟืองนะครับ
โอ้ใส่หลายโพด
หลายเขาสิเอาออกอยู่
หนูถามเนี่ย หนูบอกว่าอ้าวทำไมยอดทำไมมันแยกยอดเลยหนูว่าอย่างนี้
ไปช่วยไปชื่อ บ่พอครึ่งดอกคันใส่มันกินได้
ทักไปเลยแล้ววันนี้หนูไม่อยู่แล้ว
เอายังลูก
เพราะว่า เนี่ย เดี๋ยวหนูพิมพ์ถูกให้ยายดู
เรือนี่สิใส่ถุงไว้
ใส่หอมยังเนาะเนาะ
นี่ของเดือนมกราเนี่ย
ยังบ่ได้ใส่หอม
ผักบัวบักซี่นี่นะ
เก็บผักบัวก็อยู่สวนพุ
ซี่ได้สิ
นี่เปิดกล้องดูเลยเนาะนี่เนาะ
ซี่บ่มี
กูสิไปเก็บให้ก็ยังเอาเมื่อ
คุณมองนิด
กินหยังลูก
อาจีกระปุกกันเนาะกระกันนะ
กินหยัง
ไม่ได้หนู
มันมีผักขม
มันกินบ่ได้
ไม่ใช่
น้ำใส่ป้าไปกินป้าพอให้ป้า พอเลยจะกินนะบ่จะให้ปะนูนู
ตรงนั้นเคยส่งใช่ไหม ยายแต่ว่ามันจะส่ง
มันไม่อยากบอก
นั่นแหละ
ไม่เฉย
โอ้ยมันบ่ได้มีน้ำอันนี้ลูก
จะได้ ทานไม่ได้อีกนาน
อีหยังเอาหยังนะ มาประกอบมาประกอบมา มันสิถือขี้ดินมาอย่าเฮ็ด
ปกติมันจะแจ้งอยู่ข้างหลังได้ยายแบบยอดอะ
มาลูกมา
ของเดือนพฤศจิกามันก็แจ้งข้างหลังเนี่ย
หมัดเออเขากินกินไปนอน
นี่อยู่ให้ผักบัวนะ ลายบ่
เนี่ยของน้ำ
เออเปิดขยะไก่อยู่
เดือนพฤศจิกา
ใส่กล้วยนางมาไว้นะ
ทำไมยอดอยู่เหมือนเดิมเลยยายเนี่ยเดือนพฤศจิกานี่ก็ 1955
โอ้ย
พอเดือนธันวาก็หนึ่ง พอเดือนธันวาก็1955
กินน้ำนี้พาไปกินน้ำนี้
อยากน้ำมานั่น
น้ำยัง
ผู้ในถุงนะ
ไปเอาถิ่มนี่
มันบ่มีทางลูกเลย ตามไปกินตามไปกินนั่นปะ ตามไปกินนั่นเนาะ
ทีนี้คงจะไม่ถึงหรอก
เออมาพอจะเห็นไหม
จะรวมอยู่ข้างหลังเนี่ย
เอา
จะถามเพื่อนว่าเขาลงข้างล่างข้างหลังเด้อถาม
เอากิน
โอเคค่ะเดี๋ยวทำกับข้าวก่อนยายกินข้าวก่อน ใครตายยายเทียเรามาลง
มามาเข้ามาเข้ามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เข้ามาเข้ามา
บ้านไหนนะ
เออเข้ามาลูก
อ๋อญาติเขาบอก
โดย
ปลาแดกใส่ปลาแดกเลย
เดี๋ยวเราข้าวกันยาย
ปรุงหมดแล้ว
ใส่ให้
จับ
ใส่ให้ไม่ใช่
เคยสุกจากเถื่อน
ครั้งแรกในชีวิตกัน หิว
เจ้ายังว่าเคยกิน ที่บ้านก็พ่อแม่ บ่เคยกิน
น้ำมีเยอะเห็นไหมนะ
โอ้ย
ไปอุ้มแม่เลยกับข้าว
นี่นะใส่ปลาแดกเลย
ไปกระปุกเลย
ปุ๊บเลยมาใส่ให้มาใส่ไว้ได้ใส่ข้าว
ปลาเรื่องน่ะ
มาดูสิ
เรื่องก็มีสอง
ไปนวดใส่หรือเปล่า
เรื่องได้ป่ะเรื่องนี้
ตัวเรื่องใส่ตัวนี้ก็ได้ เออเรื่องตัวนี้ก็ใส่หน่อยๆเพราะว่าปลาไหลมันเหม็น
ไปมา
เอาลงนี่ไปยิบมาให้เจ้าในปุ๊กประเดะ
อีเหี้ยมันไปใส่กันเลยเนี่ย
หัว เดี๋ยวมันไปอาบน้ำ
ตามมาเบิ่งปะ
ไปไปน้ำป้าไป
เบิ่งซะเอื่อยปะ
ไปเบิ่งไป
ไปเบิ่งลงไปห้องลงไปกินข้าวปะ
ไปสิเฮ็ดเมนู
อยู่คู่แห้งเลย
นี่ไปเบิ่งเขาดิ
เมนูเด็ด
ไปเบิ่งไปห้องลงกินข้าวเนาะ ไปกินมาเฮ้
ยาบัดยามันเค็ม
ไปกินมาแล้ว
ขูดจนว่าพงสิมีอ่ะ
โอ้ยมาเมียมาได้อาย มาได้
จำเขาซิมก่อน
มันยังสิหูเนาะ ก่อยก็เอาออกนำก่อน มาเลย
อย่าใส่ร้ายมันร้าย
ชิมข้าวโคกอยู่ดิโอ้ยกระตักเชงยังก่อน มาบา
โอ้ยอยากจาง
จางแห้งบ่ได้จางคอย
ห้องห้าง
จางแห้งแล้วเอาในจางคอยดู โอ้
ก็เคยเลยอ่ะ
มันสุก
โอ้ย
อืมมาตีประเทศมันแบบนี้
คือว่าแล้วต้องไปต้มน้ำ
ต้มยัง
ตีประเทศ
ไปสิไปต้ม
ปฏิชั่วในปฏิปะโอ้ยบาดนี่
อ้าวเรียบร้อยเสร็จแล้วปะ
อย่าไปอุ้มมันมันตีประเทศตรงไหนนี่นะ
รวบไปใช่ไหม
ขอโทษป้า บ่ได้อุ้มดอกลูกเอ้ย
เอาชิมดู มึงคือ
เบิ้ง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 
เกลือสิเปียกลูกเกลือสิเปียก จางเห็นบ่ ให้มันเค็ม ไปกินซุปปะเดี๋ยวมันก็
ตัวนี้เป็นยังสัน
เรียนบ่
เรียกกันนั่นลงมาทำไมเรียกกันนะ
ไปอาบน้ำ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดี
บ่ได้เบิ่งก้อยหนอกก้อยนังดอกย่างรถซอยอยู่ เฮาสิไปกินก่อนเฮา
สู้กับบ่นังน่ะ
ไปต้มอีกแล้ว
บ่ได้ต้มได้มีแต่จะก้อยโลด
มันสุกแล้วบ่
สุกแล้วได้ไป